โอเคครับผมอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเกม Mask Carnival นะทุกคนทุน หนึ่งพัน ครับ เริ่มจาก bet สิบ บาท มา ลุย เกมนี้แทบจะไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะ เออ มาลุยกันดีกว่าไปครับ bet สามสิบ ไป ลองไป ห้า ไม้ครับ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะทุกคนเทคนิคนี้ผมบอกเลยว่าใช้ได้ทุกเกมนะครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นนะ เทคนิคนี้ใช้ได้เลยครับ ห้า ไม้ อันนี้ในในกรณีทุน หนึ่งพัน นะ ห้า ไม้ bet สิบ บาท หลังจากนั้นก็ขึ้นไป bet สามสิบ เรามาดูกันว่าวันนี้วิธีนี้ยังคงได้ผลอยู่ไหมนะทุกคนนะ เออ ส่วนใหญ่เวลาผมเล่นเกมปั่นผมใช้วิธีนี้ตลอด แต่ถ้าซื้อ free spin ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะ ถ้าเป็นซื้อ free spin อ่ะ แนะนำให้หาการจ่ายที่มันแบบสวยๆหน่อยอ่ะการจ่ายที่มันเยอะๆหน่อยอะแล้วก็เราค่อยเราค่อยซื้อแบบนั้นโอกาสมันโอกาสจะแตกมันมีมากกว่า แต่ถ้าเกิดปั่นก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> ถ้าถามว่าแล้วจะขึ้น bet ตอนไหน จะขึ้น bet ตอนไหน สมมุติตอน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 นี้ผมอยู่ bet สามสิบใช่ไหม ถ้าผมจะขึ้นไปสี่สิบหรือห้าสิบก็รอให้มันมีการจ่ายสวยๆให้จ่ายสักเกือบพันหรือไม่ก็พันหนึ่งอะแล้วผมค่อยขึ้น หรือไม่ก็ให้เงินมันเกินทุนเราไปหน่อยเหมือนอย่างเช่นอ่ะตอนนี้เหลือประมาณห้าหกร้อยใช่ป่ะ อาจจะไปสักพันสามพันสี่ผมอาจจะขึ้น bet แต่เดี๋ยวเรามาดูกัน ไม่แน่กูว่าน่าจะไม่ได้ขึ้นแน่เลยทรงเนี้ย <laughs> เฮียกินยาวเลย โอ้โห แดกยาว กูว่าไม่ได้ขึ้นแน่เลย เฮ้ย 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 โอ้ แดกยาว โอ้โหเอ้ย เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อย เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย เออ เอาหน่อยเว้ยแค่เอาอ่ะ เอาอือ มาอีก เออ อู้ อย่างนั้นแหละ อือหือ ดอกนี้ครับ นี่อ่ะอย่างเงี้ยทุกคนถึงจะขึ้นได้เนี่ย เนี่ย เนี่ย มาลักษณะเนี้ยผมจะขึ้น ให้มีการจ่ายแบบสวยๆ หนักๆ อย่างเงี้ย ผมถึงจะขึ้น bet เออ แต่ bet สูง ถามว่า bet สูงก็เสี่ยงนะ เออ อันนี้มันก็อยู่ที่ อยู่ที่คนดูด้วยนะว่าเวลาเล่นน่ะ คือคุณคิดว่าคุณพร้อมหรือเปล่า ถ้าคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค พร้อมก็ ก็ ก็ขึ้นได้ครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าขึ้นไปแล้วใจไม่ได้ก็อย่าขึ้นนะ แต่ถามว่าถ้าไม่ขึ้น ผมก็มองว่าถ้าเราอยู่ bet เดิมนานๆน่ะ โอกาสเข้า free spin มันก็ มันก็ยากนะถาม แต่ถามว่ามันเข้าไหม มันก็ มันก็โอ มันก็คงจะเข้าแหละ ก็ไม่รู้อ่ะ มันตอบยากนะ เออ เล่นมันต้องใช้ sense นิดนึงนะ ต้องใช้เซนส์แล้วก็สัญชาตญาณ เอ้ย สวย เออ สวย อุ้ย เออ อือหือ บอกแล้ว เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม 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 ฮือ เห็นไหม บอกแล้วไปครับ เบ็ดร้อยครับ มาแบบนี้กูขึ้นอีกครับ มาแบบนี้กูขึ้นอีกนะ <laughs> มาแบบนี้ต้องขึ้นนะทุกคนนะ เออ มาแบบนี้ต้องขึ้นครับ นิ่งไม่ได้เลยนะ เดินเบ็ดดีเกมก็ดีนะผมบอกเลย เออ แต่ทีนี้อ่ะ เวลาเล่นสำคัญต้องหาทางลงให้เจอครับ ต้องหาทางหยุดให้ได้นะ เพราะถ้าเราเล่นแล้วเราหยุดไม่ได้ก็สุดท้ายก็หมดอยู่ดีอ่ะ แตกนอกมันก็ดีอยู่หรอก แต่อยากได้ free spin อ่ะเพื่อน ช่วยสงเคราะห์หน่อยนะ free spin ช่วยมาหน่อยนะ มาอีกดิ เออ สวย มาอีกสิ เอ้ย เอ้ย free spin ไม่ ไม่มีวี่แววว่าจะมาเลยเว้ย แต่จ่ายนอกโคตรดีอ่ะ <laughs> จ่ายนอกโคตรดี เออ สวย มา เฮ้ย มาอีก เฮ้ย ไอ้แซ่ไอ้แซ่ เออ เฮ้ยสิบเฮ้ยสิบเฮ้ยสิบ เฮ้ยสิบเฮ้ยเออสิบเฮ้ยเฮ้ยสวย มา เฮ้ยเชียเช่ เฮ้ย อัสบละเฮ้ยอัสบละเฮ้ยเออ โอ้ยเหี้ยเป็นร้อย ชิบหายแล้วเอาแล้วมึง เอาแล้ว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 มาสวยๆเฮ้ยมาสวยๆลูกมาสวยๆลูกมา หือต่อเนื่อง มันมาอี เฮ้ย เอ้ย บวกหนึ่งเออสวย แค่บวกรอบด้วยโอ้โห เฮ้ยขอแบบยาวๆหน่อยสิโอ้ยตาย ตาย ตายแล้วโอ้ย เออโอ้โหโอเคสวยครับ มา ยาวไปลูก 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 ยาว เอ้ย เออสวยบวกรอบไปก่อน หืม อะไรครับเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ มาโอ้โห โอ้ยอย่า แม่งเอ้ย หกพันห้า โอเค ผมจบที่หมื่นหนึ่งแล้วกันนะ ก็วันนี้เอากำไรไป เก้าพันสี่ร้อย แล้วกัน โอ้โห ถือว่ามาเร็วแตกเร็วครับวันนี้ โอ้ เห็นไหม ขึ้นเบ็ดดีมันก็ดีอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าเราขึ้นถูกจังหวะอะไรอะไรมันก็ดีนะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้และเป็นประโยชน์ผมก็จะยินดีมากๆครับผมก็สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ